ตีกลางคืนนะ ลองดีคืนนะ
เฮ้ย เอาเต็นท์มานอนบ้านพวกคุณ
เอาปะล่ะ
สายตกปลา
เอา
เอาดีมา
เอาดิได้ เอากลับเอาเต็นท์
เด็กตกปลา
ตกกลางคืนแล้วต้องนอนกันเลย จับเขียดด้วย
ตกกันมากี่วันวันนี้ตกวันที่อะไรแล้วตกวันที่สองได้ปลาตัวสักตัวยัง
ต้อง เมื่อวานมันหลุดไปช่องตัว
อืม
เสียดายจัดอ่ะ
เองขึ้นริมริมเลยนะ
แล้วนี่เป็นไง
มันไม่ได้เป็นที่คนนะ
แบ็กแมนแบ็กแมนเป็นไงบ้างแบ็กแมน
บีมันไม่ได้เป็น
พาไปร้านถูกดีด้วย
ที่คนนะ
มันเป็นที่คนมัดนั่นแหละ
เออเป็นที่ป่าด้วย
ปลาไม่กินนะ
งัดเกิน
อ่ะบูมเฟียงโชว์พี่เบนซ์หน่อย ไหนไปถึงไหนน่ะ
โอ้ด้วย
มาลากมา
เราพร้อมอยู่ แป๊บนึงนะ อะไรอีกอะเนี่ย โห ได้